สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับ ผมนายาคนเกษตรครับ มื้อนี้อยู่ตลาดนัดโคกระบือ ตลาดนัดบ้านเดื่อ บ้านเจ้ามื่นนี่แหละครับ นะครับ ตลาดนัดบ้านเดื่อนี่แหละนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ พาพี่น้องติดตามราคางัวครับ การซื้อขายนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 19 เบิ่งมื้อนี้อากาศแจ่มใสดีๆ ครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกปล่อยๆ มาเบิ่งมื้อนี้ราคางัวสิเป็นจังไดครับพี่น้อง อากาศแจ่มใสดี สิพาพี่น้องหาเบิ่งงัวงามๆ ไปเลี้ยงนะครับ สิมีให้เฮาเบิ่งบ่นะครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะ มีงัวงามๆ หลายตัวบ่ นี่เห็นแม่ลูกเลย เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นครับ แม่ใหญ่ๆ เลยนี่ ลูกตัวผู้ครับ โอ้ แม่ใหญ่ งามหนาดีนะครับ ใหญ่ๆ เลยครับ เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นก่อน แม่นบ่ฮ้อยณรงค์นะ แม่นของเจ้าบ่นะ
ของรถครับ ไปใส่บ่
ของฮ้อยนดติ เพิ่นว่าหลายปานใดวะ ใส่ของฮ้อยณรงค์ได้มาบ่มื้อนี้ อ๋อ แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ เห็นงัวงามครับ เห็นงัวงาม มาเบิ่งงัวงามกันครับ โอ้ เหลี่ยมตา แสงเหลี่ยม
แต่ละวันนี่จะมีต่อเราอยู่นี่ มันไม่ได้ซื้อนี่ แต่ละวันซื้อ
มีแต่ตัวงามๆ โอ้ นี่แม่ใหญ่แม่งามครับ งามอีหลี อ้าว สูงใหญ่ครับ สูงนี่ 150 กว่าแล้วครับ 150 บวกเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแสงมันตำตาครับ ข้างล่าง นี่ก็งาม โอ้ยใส่น้อยเจ้าของคนเนี่ย
ไหนของเขาเสียงห้องบ่
ฮะ ผู้ใด เสื้อแดงติ เสื้อม่วง ของตานั่นติ เดี๋ยวถามเราก่อน
เท่าไหร่มาขายคุณอ่ะครับ
เอา43ไป
วัวเลี้ยงหรือวัวเนี่ย
เนี่ยเหรอ ตัวละ20,000 1500นึงไหม
คู่เนี่ย
แม่น
เท่าไหร่
20,000 43,000
43,000แม่ยังงามหมดเลย
แม่นั่นน่ะ35
35
ครับ เจ้าไหนเท่าไหร่
ต่ำ5,000
เบิ่งราคากันก่อนครับ
เนี่ยก็หลายอยู่เนี่ยมันก็เป็นตัว20,000อยู่ดอกเนี่ยก็ได้
เอา
ผมพูดดีนะ
ต่ำแท้เดี๋ยวนะ
โอ้ยว่ามันขึ้นแล้วหรือน่ะ
ให้เพิ่นหน่อยเพิ่นหน่อย
ต้องให้ได้กี่เปียกกี่เล่เลยยอดยอด
โอ้งามๆเลยครับ เท่าไหร่ก่อนครับเนี่ย
35ครับ
35โอ้ งามๆเลยครับ สาวนี่บ่ใกล้ขึ้นหรือว่าไงครับ สูง150แล้วครับ นี่ โคกหางไงครับ เนาะผู้ใดหางัวไปเลี้ยงเงี้ยๆงามๆครับ หนาๆเลย นี่ เอางัวงามให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ นะครับ กกขาแข้งขาน้ำราง ดีครับ นอกตั้งๆเลย งัวแม่สาวนะครับเนี่ย นะครับแม่สาวไง คู่นี้แยกเลยตัวเท่าไหร่
เอา ตัวละ2,000ตัวละ22
22ตัวละ2,000
ถ้าเอาคู่ก็3,000
ถ้าเอาคู่เป็นลดไปเลย1,000 22,000 บาทนะครับถ้าแยกเพิ่นคิดตัวละ22,000 บาทนะครับว่าแม่สาวตัวนี้ ว่ามันขึ้นแล้วบ่เนี่ยว่าเนี่ยไหม สงสิขึ้นแล้วได้เนี่ย นะครับ นะครับงัวแม่สาว ทั้งสามตัวแล้วครับ นี่ งามๆเลยนะครับ อันนี้ก็สูงอยู่ประมาณ140บวกนะครับ40บวกทั้งสองตัวแต่ แม่นี่นี่150ขึ้นนะครับหลังปีเป็ดปิงเลยนะครับ หลังปีปีสุโตนะครับงามๆ นะครับ ยังมาดมกล้องไหม นะครับ นี่เบิ้งครับเอางัวไปเลี้ยงงามๆครับพี่น้อง เลี้ยงได้นะครับ นี่ยังแม่นี่ หนาๆตันๆเลยครับ ขึ้นแล้วนะครับงัวแม่นี่ เจ้าของเราว่าขึ้นแล้วนะครับ นี่ อ่ะ ไปขอเบอร์เพิ่นก่อน
ครับ ห้องใหญ่เบิดแล้ว มากันน่ะ ตัวนี้มันขึ้นแค่ไหน หัวนี่ขึ้นน่ะ มันอ่อนกว่าหมู่ได้ตัวน่ะ
ขอเบอร์ได้ห้อยออด
0611567280
280 อ่ะ สุดท้าย โทรมาต่อรองได้ครับ งามๆ เลย ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับ
งัวเลี้ยงก็ได้
งัวเลี้ยงก็ได้ งัวเนื้อก็ดี เนื้อก็หนาๆ ตันๆ นะครับ
ราคาเดียวกันเนี่ยกับเลี้ยงก็ได้
ครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ครับ ครับ
เท่าไหร่ก็ลุงน่ะ
สวัสดีครับ เสี่ยใหญ่ ได้เห็นงัวมาบ่มื้อเนี่ย
โอ้ย มีแต่งัวนี่แหละ งัวเมีย งัวเมียเนี่ย
เอาเนื้อก็ขายเนื้อตัว จักบาทจังซี่
16,000 ครับ
16,000 ได้มาตัวเดียวนี่เดียวนี่
ครับ พี่ตัวนั้น เอ้ย ขายแล้วนะ
เอาตัวนี้ ตัวนี้ขายหลายปานใดครับ
ขาย 12,500
ขาย 12,500 ตัวนี้ฮ้อง 16,000 เอาไปเลี้ยงก็ได้เด้เนี่ย <laughs> ผู้มักเลี้ยง บ่ว่าจะตีแต่งัว คือตีราคาเนื้อมันบ่ ตีราคาเนื้อนะครับ เพิ่นฮ้อง 16,000 นะครับ งัวสาวตัวนี้ งัวสาว งัวสาวเอาไปเลี้ยงก็ได้ บ่ได้ตีแต่ตีเป็นราคาเนื้อเนาะ ผู้ใดมัก ผู้เพิ่นมักงัวแนวนี้ก็มีเด้อนี่ นี่นะครับ ลำตัวยาวดี นี่นะครับ เพิ่นตีราคาเนื้อ โอ้ย ถอยมามันสิมาเตะเลย จังซี่เพิ่นตี 16,000 ครับ เพิ่นราคาฮ้องเพิ่นไว้ เบิ่งเพิ่นเบิ่งแม่งามๆ นี่อยู่ครับ นี่ มันงาม เพิ่นสนใจอยู่ครับตัวนี้ เพิ่นกำลังให้ราคากันอยู่นะครับ
ตัวไหน เอาตัวไหน 2,000
ลูกดู ลูกมันคือเป็นตานั่นแท้ งัวผู้ใดฮะ ฮะ เจ้าของงัวก็บ่ค่อยอยู่กับงัว <laughs> เจ้าของงัวไปหาซื้องัวนะ <laughs> หาเจ้าของบ่พ้อ อยากถ่ายชุดนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่า เจ้าของเพิ่นบ่อยู่งัวแล้วเลยบ่ฮู้ข้อมูลนะครับ นี่นะครับ ลูกมันเป็นตาฮักดีนะครับ หน้าสั้นๆ นะครับ แม่ก็นอนอยู่ บ่ทันละไล่ลูกดอก ชุดนี้นะครับ เจ้าของเพิ่นจักว่าไปไสพี่น้อง นะ อยากรู้ราคานะครับ อยากรู้ราคา แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่กับงัวครับ เดี๋ยวย่างไปหม่องอื่นก่อน หาเทื่อมาเจอ จั่งค่อยกลับมาถามเพิ่นเนาะครับ ฮ้อยบั้มเป็นของเจ้าบ่เนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ครับ
16 ครับ
16 ครับ 16,000 บาท ครับ แม่สาว ราคาฮ้องนะครับ เพิ่นเป็นราคาฮ้องเพิ่นนะครับ 16,000 บาท นี่ครับ กกหางใหญ่ๆ งามๆ ยาวๆ นะครับ สูงอยู่ประมาณจัก 130 บวกนะครับ 130 กว่าๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ 16,000 บาท เป็นราคาฮ้องครับ
ว่าผมว่า 35,000
ฮะ
นี่ลูกอะ
ว่าหลายจ้ะ
ว่าหลาย
สองแม่นี่แม่นของเจ้าบ่ อ๋อครับ
ขานไข่เด้อ
ครับ
เป็นลัมปีหรือเหรอ เป็นลัมปี
พอเสียไม่ได้ดอก
นะครับ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ 16,000 บาทนะครับ ของฮ้อยบั้ม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งชุดนี้อีก โอ้ ตัวผู้น้อยนี่คือยาวแท้วะ ยาวเนาะอาจารย์เนาะ ตัวยาววะ ขานี่มันเพิ่งเป็นบ่เหรอ
โอ้ย แข็ง
แข็งดิ แสดงว่ามันเป็นโดนแล้วซั่น เซาแล้ว เอา มันแข็ง มันแข็ง บ่เสียดอก มันติดบ่งาม แต่ว่าลำตัวมันงามนี่เนาะ ลำตัวดีน่ะ หน้าแข้งมัน
นี่ไม้หวานบ่มากินบ่อยากรู้
หัวเข่ามัน หัวเข่ามันเป็นโป้ๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง นะ แต่ลำตัวดี
อ๋อ มันอักเสบ
แต่ว่าให้หมอเฮ็ดได้เด้เนี่ย หมอรักษาได้ เออ หมอรักษาได้ เพราะมันอักเสบ ลำตัวดีครับ หมอเฮ็ดได้ ผ่าได้ อ่ะ ลูกงามครับ แม่ก็ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่แม่งามนะครับ อันนี้ตัวแม่ ตัวนี้ลูกตัวนั้นนั่นบ่
แม่นครับ
ลูกตัวนี้นะครับ นี่ลูกตัวนี้ เอาแม่นี่ก่อนฮ้อยบั้ม แม่นี่ แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก 35,000 ครับ
ฮ้อง 35,000 เนาะ
ครับ
ครับ แล้วแม่นี่ล่ะครับ
แม่นี่ 32,000
32,000 นะครับ อ่ะ ลูกตัวแม่ เนี่ย ลูกหน้างามๆ ยังวะ หน้ามันงามๆ นะครับ นี่ อันนี้ลูกแม่นี่นะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับ ลูกแรก สูงอยู่ประมาณ 140 ตัวนี้ ตัวนั้น 150 ได้ครับ อ๋อ ตัวนั้น 150 กว่า ตัวนี้ 140 บวกนะครับ แม่นี่ 35,000 บาทนะครับ โคมนี่ 32,000
ครับ
นะครับ แล้วแม่สาวนั่น 16,000 บาท
ครับ
นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวใด โทรมาติดต่อ โทรมาสอบถามราคาแล้วก็ต่อรองเอาครับ นี่เป็นราคาฮ้องเพิ่นนะครับ ใหญ่ๆ งามๆ เป็นตาเลี้ยงครับนี่ ลูกงามๆ ครับ แต่ว่ามันก็สิมีติน้อยหนึ่ง ติหม่องเข้าหน้ามันเป็นไข่ๆ นะครับ นอกนั้นบ่มีนะครับ พี่น้อง เอา ฮ้อยบ้าม ขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
082 ครับ
082
646 8286 ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ย่างไปหาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายเพิ่นครับ ฮ้อยโนด โคมนี่เท่าไหร่ให้ทายนะ
32,000 32,000 อะ
32,000 ครับ ราคาฮ้อง ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับ 32,000 บาท แม่ลูกครับ เพิ่นฮ้อง 32,000 บาทครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งลูก ลูก เอาลุก ลุก ลุก เอาลุกนะครับ ลูกตัวผู้ครับ ลูกตัวผู้ เบิ่งหน้าลาวงามๆ ครับ <laughs> หน้าฮักดีครับ นี่ ลูกตัวผู้นะครับ เป็นราคาฮ้องเพิ่นครับ 32,000 บาท พ่อมักบ่ เบิ่งอยู่นะ <laughs> มักอยู่ มักแล้วเบิ่ง ให้เราเล็งก่อนนะครับ เอาโครงสร้างใหญ่ๆ สูง 150 บวกครับ สูง 150 กว่าๆ เลยแหละครับ นะ สูง แข้งขาดีนะครับ น้ำไต้น้ำลังให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ครับ นะ อันนี้เป็นราคาฮ้องเพิ่นนะครับ 32,000 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ราคาต่อรองได้ ฮ้อยโนดขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
089
089
532
532
4365
4365 ครับ ฮ้อยโนดนะครับ ผู้ใดสนใจ ขอบคุณครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปทางที่ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงกำลังจ้าเลยตอนนี้ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายเพิ่น เอาขึ้นไปยัง ซื้องัวเพิ่นเดียวน่ะ มันอีเตะเอา
ไปวัดระดับมัน
โอ้ ไปยืนเทียบความสูง นี่ล่ะ คันงัวทั้งรถเป็นนี่ล่ะ <laughs> คันอยู่พื้นมันกาได้เด้ ไปย่างเบิ่งเพิ่นถ่ายงัวกันครับ หลังจากซื้อขายกันแล้ว เพิ่นก็สิถ่ายรถกัน ถ่ายงัวกันครับ อ่ะ สวยแล้ว ได้เวลาแล้ว นายฮ้อยเอางัวขึ้นรถนะครับ เอางัวซุมบ่ได้ขายขึ้นรถแล้วบัดนี้ครับ แดดแก่แล้วนะครับ คนก็ฮ้อน งัวก็ฮ้อนนะครับ กลับแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ มื้อนี้เก็บบรรยากาศการซื้อขายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้หลายครับนะ เบิ่งตลาดภาพรวมแล้วมื้อนี้งัวบ่หลายครับ ก็หลายสำหรับตลาดแหละครับ ตลาดบ่ใหญ่นะครับ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ